วันนี้เราจะมาขจัดคราบน้ำหมึกปากกากันนะคะ เราจะใช้สเปรย์อเนกประสงค์นะคะ ร่วมกับน้ำยาล้างเล็บ ฉีดสเปรย์อเนกประสงค์ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำยาล้างเล็บสลับกันไว้นะคะ ฉีดทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ แล้วพอมันแห้งแล้วก็ฉีดซ้ำไว้สักสองสามรอบ หลังจากนั้นเราก็ไปใส่ผงซักฟอกหรือน้ำยาซักผ้าขยี้ขยี้นะคะ แล้วก็ซักตามปกติได้เลย เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะคะว่าคราบน้ำหมึกปากกาจะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ขจัดคราบน้ำหมึกปากกานะคะ กำจัดคราบเฉพาะจุดก่อนนำไปซัก ด้วยสเปรย์อเนกประสงค์นะคะ แล้วก็น้ำยาล้างเล็บ ใช้คู่กันนะคะ ขจัดคราบน้ำหมึกปากกา หลุดออกไปแล้วนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ คราบน้ำหมึกปากกาตรงนี้ หลุดออกไปหมดเลยนะคะ นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ